มีนาคมแล้วนะครับวันนี้พุธที่ 17 มีนาคม แต่ว่าใจของหลายๆ คนที่อยากจะหยุดยาวๆ เพื่อจะไปเที่ยวพักผ่อนกันต้องยอมรับนะครับว่าบ้านเราสถานการณ์โควิด -19 ตอนนี้เริ่มคลี่คลายมีวัคซีนเข้ามาแล้ว แต่ว่าการป้องกันตัวด้วยการสวมใส่หน้ากากอนามัย การเว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆ ยังคงต้องทำอยู่เสมอนะครับถือว่าเป็นวัคซีนด่านแรกเลยสำหรับใครที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนกันไปการเที่ยวยาวๆโดยเฉพาะเทศกาลสงกรานต์ซึ่งล่าสุดศบคชุดเล็กประชุมกันเมื่อนี้ก็คือเรื่องของการรินการรดแล้วก็การพรมในเรื่องของเล่นเทศกาลสงกรานต์นะครับรินน้ำรดน้ำรดน้ำดำหัวพรมคือปะพรมเนี่ยนะครับเป็นการสืบสานประเพณีสงกรานต์แบบเก่านะครับที่ไม่ต้องมีการขึ้นรถกันสาดน้ำให้วุ่นวายบางทีอาจจะเกิดอุบัติเหตุด้วยซ้ำไปพูดถึงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยนะครับทำให้หลายคนมองถึงวันหยุดที่ครม.มีมติให้ 12 เมษายนเพิ่มเติมเป็นวันหยุดอีก 1 วันครับทำให้สงกรานต์ของเราปีนี้วันหยุดยาวเลยนะครับตั้งแต่เสาร์ที่ 10 ยาวมาจนถึงวันที่ 15 รวมแล้ว 6 วันติดติ่งวันเดียวคุณผู้ชมครับคือวันที่ 16 วันศุกร์ 16 ก็บอกว่าถ้าเกิดว่าใครสะกิดเอาติ่งนี้ออกได้หน่อยเนี่ยหยุดยาวอีกเป็น 9 วัน ก็น่าจะเป็นในเรื่องของการท่องเที่ยวการแพลนการเดินทางของใครหลายๆคนได้ดีทีเดียว แต่ว่าหน่วยงานหนึ่งที่รับผิดชอบในเรื่องของมีส่วนสำคัญกับการเดินทางของพี่น้องประชาชนนั่นคือเรื่องของกรมการขนส่งทางบกที่พยายามที่จะดูแลอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนตั้งแต่เริ่มออกเดินทางระหว่างเดินทางไปถึงจุดหมายปลายทาง ความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในการขับขี่ในการเดินทางถือว่าเป็นส่วนสำคัญนะครับที่ต้องบอกเลยว่าตัวเลขแต่ละครั้งเวลาเทศกาลแต่ละเทศกาลเนี่ยการเกิดอุบัติเหตุการเกิดการเสียชีวิตของการใช้รถใช้ถนนเนี่ยไม่ได้น้อยเลยนะครับแม้แต่กระทั่งปีใหม่ที่ผ่านมาโควิด -19 ระลอก 2 มาแต่ว่าตัวเลขของการเกิดอุบัติเหตุยังคงสูงอยู่อย่างปีใหม่ปีนี้เนี่ยปภ.เขาสรุปตัวเลขของการเกิดอุบัติเหตุรวมนี่คือ 3,333 ครั้งนะครับขณะที่ปีที่แล้ว 63 ที่ไม่มีโควิดเนี่ยเสียอุบัติเหตุเกิดขึ้น 3,421 ครั้งเห็นเลยนะครับคุณผู้ชมครับว่าตัวเลขไม่ต่างกันเลยส่วนอัตราผู้เสียชีวิตปีใหม่ปีนี้ 64 เนี่ย392 รายผู้ได้รับบาดเจ็บ 3,326 คนตัวเลขไม่ได้น้อยแบบนี้ทั้งที่มีความพยายามของหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกเทศกาลเลยพยายามที่จะลดตัวเลขของการเกิดอุบัติเหตุและการเสียชีวิตลงให้ได้วันนี้ครับเป็นการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งกับเทศกาลหยุดยาวๆสงกรานต์มาดูกันนะครับว่ากรมการขนส่งทางบกเตรียมมาตรการอะไรบ้างที่จะมาดูแลพี่น้องประชาชนที่ต้องใช้รถใช้ถนนกันนะครับคุยกับแขกรับเชิญวันนี้มี2ท่านด้วยกันในบ่ายวันนี้นะครับท่านแรกครับท่านเป็นรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกครับท่านรองยงยุทธนาคแดงครับส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักสวัสดิภาพการขนส่งทางบกครับท่านผอ.ธิติพัฒน์ไทยจงรักครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณวิรศักดิ์ครับ
ครับ
ก็เรียกว่าตัวเลขที่บอกไปเมื่อสักครู่เนี่ยก็ยังคงน่าเป็นห่วงเพราะว่าแต่ละปีแต่ละปีตัวเลขไม่ได้ลดลงเลยสักเทศกาลเดียวใกล้เคียงขี่กันมาตลอดปีนี้จากตัวเลขที่ผ่านมาเนี่ยช่วงของปีใหม่สงกรานต์หยุดยาวแบบนี้ท่านรองครับ ยังไงดีฮะตัวเลขการคาดการณ์ต่างๆของกรมการขนส่งทางบก
ครับก็ ตัวเลขการคาดการณ์การเดินทางของประชาชนจากกรุงเทพ ที่จะออกไปสู่ต่างจังหวัดต่างๆเนี่ยเราคาดการณ์ว่าในสงกรานต์เนี้ยในสงกรานต์ปี 2564 เนี่ยคาดว่าน่าจะมีถึงประมาณ 1.3 ล้านคน
1.3 ล้าน ครับ
หมายความว่าเดินทางจากกรุงเทพไปยังต่างจังหวัดนะครับแล้วซึ่งก็อาจจะยังมีการเดินทางระหว่างจังหวัดไปสู่จังหวัดต่างๆเนี่ย ระหว่างจังหวัดต่างๆที่ไม่ใช่กรุงเทพเนี่ยเช่นจากเชียงใหม่ไป
ฮะ
ใกล้ๆนครสวรรค์อะไรก็อีกสักประมาณ 200,000 กว่าคน
ครับ
ครับครับ
ก็คือหมายความว่าจุดใหญ่กรุงเทพมหานครเนี่ยที่คนจะออกจากกรุงเทพมหานครเนี่ยราวๆล้านกว่า
ครับ ล้านกว่าครับผม
ถูกไหมฮะ ระหว่างจังหวัดไปจังหวัดอาจจะเป็นใกล้เคียงกันอย่างที่ท่านรองบอกเมื่อสักครู่นี้เชียงใหม่มานครสวรรค์หรืออาจจะนครสวรรค์ไปใกล้เคียงพิจิตรพิษณุโลกที่ในพื้นที่ภาคเดียวกันถ้าอีสานก็บางทีอุบลไปขอนแก่นอะไรนี่ก็มีแสดงว่าตัวเลขการเดินทางเนี่ยรวมๆแล้วผมว่าทั้งประเทศเนี่ยน่าจะอัตราที่สูงทีเดียว
อีก ครับ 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 ก็ประมาณอยู่ที่ประมาณสัก 1.5 ล้าน
ครับ
ก็เมื่อเปรียบเทียบกับเมื่อสงกรานต์ที่แล้วซึ่งมันมีโควิดเนี่ย ท่านวีรศักดิ์ทราบไหมครับว่าอยู่ที่ปีที่แล้วนี่เท่าไหร่ลองประมาณดูเลย
โอ้น่าจะใกล้เคียง
ไม่อะปีแล้วมีแค่ 40,000 50,000 เอง
อ๋อไม่แต่ปีที่แล้วท่านรองมันเป็นช่วงของล็อกดาวน์ที่เขากำลังประกาศมาตรการเข้มข้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับผม
อู้ต่างกันเยอะอู้แล้วปีนี้หยุดยาวด้วย
แต่ ครับ
มาตรการเพิ่มเติมแน่นอนว่ามันต้องมีมาตรการที่เข้มมากขึ้นถูกไหมฮะเพราะปีใหม่เนี่ยขนาดมีโควิดรอบ2มาตัวเลขก็ไม่ได้ลดลงเลย
ครับ ครับ
ณขณะนี้ทีนี้สงกรานต์ปีนี้หยุดยาวกว่าปีที่ผ่านมานี้อีกเพราะปีที่แล้วไม่ได้หยุดใช่ไหมสงกรานต์แต่ปีนี้หยุดยาว6วัน
ครับ ครับ
กรมการขนส่งทางบกวางแผนอะไรบ้างฮะสำหรับการที่จะช่วยลดอุบัติเหตุในครั้งนี้
ก็มาตรการที่เราจะช่วย ในการป้องกันและลดอุบัติเหตุแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในการเดินทางนะครับเราก็มีเป้าหมายนะครับในการดำเนินการเนี่ยครับก็อยู่สักประมาณ4เป้าหมายนะครับ
ครับ
ก็คือว่าเราจะบริการรถโดยสารให้เพียงพอไม่มีผู้โดยสารตกค้างอันนี้เป็นเป้าหมายแรกเลยนะครับ
อันนี้ต้องร่วมกับบขส.ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับทั้งบขส.แล้วก็ผู้ประกอบการขนส่งทั่วประเทศครับผม
อันนี้มีการคุยยังครับเพราะว่าต้องมีการเพิ่มจำนวนเที่ยวรถมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าหยุดยาวแบบนี้ตัวเลขน่าจะสูงพอสมควร
คือเราก็เริ่มคุยกับทางบขส.เนี่ยบขส.เขาก็บอกว่าในจำนวนรถที่เขามีอยู่ณปัจจุบันเนี่ย น่าจะเอาอยู่ น่าจะเอาอยู่แต่ว่าเราก็บอกแล้วว่าถ้าสมมติมีผู้โดยสารมีประชาชนต้องการเดินทางทางบขส.ต้องจัดรถเสริมให้เพียงพอครับผม
ครับ ต้องไม่ตกค้าง
ครับผม
ฮะ
นั่นเป็นเป้าหมายที่สำคัญแล้วก็เป้าหมายแรกเลยนะครับ
ฮะ
ส่วนเป้าหมายที่2เนี่ยพนักงานขับรถเนี่ยจะต้องมีปริมาณแอลกอฮอล์เป็นศูนย์นะครับ ก็คือว่าไม่ให้ดื่มแอลกอฮอล์เลยมีแอลกอฮอล์นิดเดียวก็ไม่ได้ก็ต้องเป็นศูนย์ทุกคน
ครับ
นะครับแล้วก็เป้าหมายที่3เนี่ยก็คือว่าจะต้องลดอุบัติเหตุ จากรถโดยสาร สาธารณะทั้งจำนวนอุบัติเหตุและผู้บาดเจ็บลงให้ได้ จากปีที่แล้ว
ครับ
ซึ่งก็เป็นความท้าทายเพราะว่าปีที่แล้วนี่อย่างที่บอกไปว่ามันมีการเดินทางน้อยนะครับ และส่วน เป้าหมายที่ 4 ก็คือไม่มีผู้โดยสารเสียชีวิตจากการเดินทางโดยรถโดยสารสาธารณะ
ครับ
อันนี้คือเป้าหมายหลักที่เราจะดำเนินการในช่วง เทศกาลสงกรานต์ในปี 2564 นี้นะครับครับผม
ครับ ท่านผอ.ฮะอย่างท่านผอ.ดูเรื่องของสวัสดิภาพการขนส่งทางบกเห็นตัวเลขเห็นสิ่งที่ท่านรองบอกเมื่อสักครู่ว่าถือว่าท้าทายกันทั้งนั้นเลยไม่ว่ากันด้วยการโดยสารเนี่ยคนเนี่ยจะต้องไม่ตกค้างผู้โดยสารเลยนะครับหรือว่าแม้แต่ในส่วนของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นต้องไม่มีผู้เสียชีวิตทั้งในส่วนของคนขับและผู้โดยสาร
นะครับ
อันนี้ถือว่าเป็นภารกิจที่หนักกันพอสมควรวางแผนไงฮะรับมือไงบ้างฮะช่วงของสงกรานต์ปีนี้
ครับก็ช่วงสงกรานต์เนี่ยนะครับก็ เราคงต้องมีการเตรียมพร้อมตั้งแต่ก่อนตอนถึงช่วงเวลาที่มีการเดินทางอย่างหนาแน่นนะครับซึ่งช่วงก่อนหน้านั้นเนี่ยก็จะต้องมีการ เข้มข้นนะครับในเรื่องการดูแลเรื่องการ กำกับดูแล รถที่ใช้ให้บริการกับประชาชนนะครับซึ่งรวมทั้ง ดูแลในส่วนของประชาชนเองด้วยซึ่งอาจจะเดินทางโดยรถส่วนตัวนะครับ
ฮะ
ฮะแล้วพอถึงช่วงเวลาของการเดินทางจริงๆก็คงต้องใช้สภากำลังในการร่วมกัน กำกับดูแลการขนส่งต่างๆนะครับอย่างที่ ตั้งแต่ต้นทางนะครับกลางทางไปจนถึงปลายทางนะครับก็จะมีใช้เจ้าหน้าที่ใช้หน่วยงานภาคีเครือข่ายเนี่ยที่จะมาร่วมมือกันช่วยกำกับดูแลทั้งตัวสภาพของรถนะครับให้มีความมั่นคงแข็งแรงปลอดภัยในส่วนของตัวผู้ขับรถนะครับให้มีสภาพที่พร้อมนะครับมีแอลกอฮอล์ปริมาณแอลกอฮอล์เนี่ยก็ต้องเป็นศูนย์เท่านั้นนะครับจึงจะให้ใช้
ครับ
ขับรถนั้นต่อไปได้นะครับ
ฮะเมื่อสักครู่ผอ.พูดถึงสองแนวทางหลักๆก็คือการที่เราต้องดูแลหนึ่งก็คือว่า รถโดยสารสาธารณะ แล้วก็ในส่วนของรถส่วนตัว อันเนี้ยมาตรการมันก็น่าที่จะมีการดูแลความเข้มงวดที่แตกต่างกัน ไล่ที่ประเภทดีกว่าเพราะว่ามันน่าจะเป็นความปลอดภัยทั้งหมดอย่างรถโดยสารสาธารณะมันเกี่ยวเนื่องกับคนจำนวนมากเพราะคนใช้โดยสารคนขับคนหนึ่งแต่โอ้คนโดยสารอีกเป็น 20-30 คนในรถคันนั้นเนี่ยอย่างรถโดยสารสาธารณะมาตรการที่เราออกมาเพิ่มเติมในช่วงเทศกาลแบบนี้มีอะไรบ้างไหมฮะท่านผอ.ครับ
ครับ สำหรับรถโดยสารสาธารณะนะครับเนื่องจากว่ารถโดยสารสาธารณะนี่ก็มีเส้นทางการเดินทางเนี่ยที่เป็นเส้นทางประจำนะครับก็จะใช้โครงสร้างของสถานีขนส่งผู้โดยสาร
ฮะ
ที่กรมกำกับดูแลเนี่ยนะครับก็จะใช้เจ้าหน้าที่เนี่ย และตัว เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆเนี่ยไปเข้าไปดูนะครับเข้าไปกำกับการเดินทางของรถโดยสารสาธารณะนั้นนะครับเรามีระบบ GPS ที่ติดตั้งอยู่ บนตัวรถนะครับซึ่งทำให้รู้ ถึง ความเร็วแล้วก็ชั่วโมงการทำงานของคนขับรถนะฮะก็จะสามารถตรวจสอบได้ว่าการขับรถนั้นนะเป็นการขับรถอย่างปลอดภัยหรือไม่นะครับแล้วก็ตัวผู้ขับรถเนี่ย ใช้สมรรถนะของตัวเองเนี่ยนะครับถึง อยู่ภายใต้ขอบเขตที่ปลอดภัยหรือเปล่านะครับ
อืม
เรามีกฎเรื่องเวลาการทำงานนะครับไม่ให้ขับ นานเกินไปจนเหนื่อยล้านะครับในขณะเดียวกันก็จะใช้กลไกของการตรวจแอลกอฮอล์นะครับก็จะวัดว่าให้ผู้ขับรถเนี่ย มีสภาพร่างกายที่พร้อมในการขับรถนั้นด้วย
ทุกคันต้องมี GPS ไหมครับผอ.
ทุกคันครับรถโดยสารสาธารณะนะครับมีทุกคันครับ
ครับ ฮะ รวมถึงรถตู้ด้วยไหมเพราะรถตู้ก็เป็นโดยสารสาธารณะบางทีจังหวัดใกล้ๆกันเขาก็มีบริการรถตู้
ครับ
อันนี้บางทีน่าเป็นห่วงเหมือนกันเพราะว่าการในส่วนของวิ่งรถตู้ไปกลับหรือว่าในส่วนของการอัดจำนวนผู้โดยสารที่เข้าไปเนี่ยรถตู้แต่ละคันเนี่ย
ครับ
เราคุมเข้มตรงนี้มากน้อยแค่ไหนฮะ
ด้วยครับตัวในส่วนรถตู้เนี่ยก็ เราเข้าใจว่ารถตู้เนี่ยก็มีการขับขี่ที่ค่อนข้างจะคล่องตัวนะครับ
คล่องตัว
คล่องตัวเราก็ กำหนดให้รถตู้เนี่ย รถตู้ที่ใช้บริการสาธารณะเนี่ยทุกคันก็ต้องติดตั้ง GPS ด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้กำกับดูแลเขาได้ครับ
ครับ แล้วรถส่วนตัวล่ะฮะ
รถส่วนตัวไม่
ไม่รถส่วนตัวนี่คือเรามีมาตรการอะไรเพิ่มเติม
อ๋อ ครับในส่วนรถส่วนตัวเนี่ยก็คงจะเป็นการช่วยเหลือนะครับช่วยเหลือดูแลผู้ขับรถที่เขาใช้รถส่วนตัวในการเดินทางนะครับ บางครั้งเนี่ยเราเดินทางกลับภูมิลำเนาเดินทางไกลๆนะครับจำเป็นต้องมีสภาพตัวรถเนี่ยที่มีความพร้อมนะครับตัวคนขับเองก็ถ้าเดินทางไกลๆก็อาจจะมีการเหนื่อยล้าระหว่างการเดินทางนะครับในส่วนตัวรถเนี่ยเราก็
ครับ
มีภาคีเครือข่ายของเราเนี่ยที่ช่วยกันนะครับตั้งแต่ก่อนเทศกาลสงกรานต์เลยนะฮะเรา จัดโครงการที่เรียกว่า
โครงการตรวจรถฟรีนี่ไหมฮะ
ตรวจ ครับตรวจรถฟรีขับขี่ปลอดภัย
ท่านรองฮะตรวจรถฟรีขับขี่ปลอดภัยอันนี้ที่ท่านบอกว่าเราร่วมกับหลายภาคีเครือข่าย
ครับ
ครับ
อันนี้คืออะไรฮะที่เราจะช่วยรถส่วนตัวในการที่จะดูแลรถและก็สมรรถนะทั้งรถทั้งคนขับให้ปลอดภัยตั้งแต่ต้นทางยันปลายทาง
ครับ ครับเรื่องกิจกรรมตรวจรถฟรีขับขี่ปลอดภัยเนี่ยนะครับก็คือเราทำกิจกรรมนี้เพื่อให้ ผู้ที่จะเดินทางในช่วงเทศกาลสงกรานต์หรือว่าเทศกาลวันหยุดยาวเนี่ยได้มีโอกาสได้นำรถที่เขาใช้ที่จะใช้ในการเดินทางเนี่ยเข้าไปตรวจสภาพก่อน
ครับ
เพื่อเตรียมพร้อมในการเดินทางซึ่งกิจกรรมดังกล่าวเนี่ยเราเปิดให้ดำเนินการตั้งแต่วันที่10มีนาแล้ว
เริ่มมาแล้ว
เริ่มแล้วไปจนถึงวันที่10เมษายนซึ่งเราก็มีภาคีเครือข่ายที่ร่วมกิจกรรมในของเราจำนวนมากไม่ว่าจะเป็น
ฮะ ครับ
ตัวแทนจำหน่ายรถ
อืม
เกือบทุกยี่ห้อนะท่านสามารถเอาเข้าไปตรวจรถฟรี
ครับ
ขับขี่ปลอดภัยได้เลย
หมายว่าตามโชว์รูมที่เขามีในการตรวจเช็คศูนย์บริการอ๋อนี่เกือบทุกยี่ห้อเลยเหรอฮะ
ที่มีศูนย์บริการ ทุกยี่ห้อเลยครับทุกยี่ห้อเลยครับครับแล้วก็มีศูนย์บริการซ่อมบำรุงมีบริษัทประกันภัยมีสถานตรวจสภาพรถเอกชนของเราเองนะครับแล้วก็มีสำนักงานขนส่งของเราเองนะครับทั้งหมดอยู่ที่ประมาณเกือบก็รวมกันแล้วก็ประมาณเกือบ500กว่าแห่งที่สามารถที่จะเข้าไปใช้บริการได้และในรายการที่ตรวจก็คือเราจะตรวจฟรีเลยนะครับย้ำเลยว่าตรวจฟรี20 รายการ
ครับ ฮะ อืม ครับ ตรวจอะไรบ้างฮะ20รายการ
ก็อย่างเช่นก็จะดูในเรื่องของระดับน้ำมันเครื่อง
คร่าวๆเบื้องต้น
ความสกปรกของน้ำมันอย่างเงี้ยนะฮะหรือสภาพยาง
อืม ฮะ
หรือพวกไฟส่องสว่างที่จะใช้ในการทำงานดวงไฟไหนดับไม่ดับอะไรเงี้ยเราก็ตรวจให้ฟรีหมดเช็คเบื้องต้น20รายการให้
อืม ครับ
ครับเป็นรายการที่สำคัญสำคัญทั้งนั้น
ฮะอันนี้เราคุยกับบริษัทที่จำหน่ายรถหรือว่าที่เป็นโชว์รูมอะไรต่างๆเนี่ยเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ
ครับผม ครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่10แล้วตอนนี้ก็เอาเข้าไปตรวจได้เลยบอก
ครับ ฮะ
ขอตรวจรถตามกิจกรรมตรวจรถฟรีขับขี่ปลอดภัย ทางศูนย์บริการก็จะตรวจให้เลยครับผมครับ
อืมมองว่าโครงการนี้ตรวจรถฟรีขับขี่ปลอดภัยเนี่ย จะได้รับความนิยมมากน้อยแค่ไหนมีการคาดการณ์ไหมครับเพราะว่าน่าจะเป็นเคาะตัวเลขคร่าวๆว่าเอ๊ะทั่วประเทศน่าจะสนใจโครงการนี้เพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเราได้เช็คสภาพรถของเราแหละถูกไหมว่ามันพร้อมมันปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนมีอุปกรณ์อะไรต้องเปลี่ยนหรือเปล่าเนี่ยท่านรองอธิบดีฮะ
โอ้ ก็ที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีผู้ที่มาใช้บริการในกิจกรรมเนี่ยเป็นจำนวนมากเป็นถึง 200,000 กว่าคันทั่วประเทศ
อืม
ครับ
ฮะ
ครับถึง 200,000 กว่าคันเลยครับ
ครับปีนี้น่าจะมากกว่าด้วยซ้ำนะผมว่าเพราะหยุดยาว6วัน
ครับก็น่าจะมากกว่าครับผม
อ่ะ
ครับ
อันนี้คือต้นทางแหละถูกไหมท่านรองอธิบดีต้นทางอ่ะตรวจเช็ครถให้พร้อมสภาพรถพร้อมมากน้อยแค่ไหนนะครับต้องเปลี่ยนอะไรน้ำมันเครื่องต้องเปลี่ยนไหมไฟส่องสว่างพร้อมหรือเปล่า
ครับ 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 ครับ
เช็คต้นทางเรียบร้อยแล้วเนี่ยร่วมกับหลายๆโชว์รูมหลายๆบริษัทเนี่ยกว่า500ภาคีเครือข่ายเนี่ยนะครับเช็คไปแล้วออกแล้วรถพร้อมแล้วพอไปถึงระหว่างทางก็ต้องมีการตรวจเช็คอีกเหมือนกันถูกไหมฮะเพื่อความปลอดภัยสวัสดิภาพของคนทั้งคนขับและคนใช้รถใช้ถนนด้วยกัน
ครับ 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 ครับก็ในส่วนของรถส่วนบุคคลนี่นะฮะเอาเฉพาะรถที่ขับไปเองเพราะว่าปีนี้เราคาดการณ์ว่าน่าจะมีการเดินทางโดยรถส่วนบุคคลเนี่ยเยอะ
ครับ
นะครับแล้วเราก็นอกจากที่เราตรวจไอ้รถ
อืม
ตรวจรถฟรีขับขี่ปลอดภัยในศูนย์ตรงนี้ปุ๊บในระหว่างทางเนี่ยเราก็ยังร่วมกับสำนักการอาชีวศึกษา
ครับ
อีก290อีก259แห่งทั่วประเทศเพื่อว่าในระหว่างการเดินทางเนี่ยเกิดมีลมยางรั่วอะไรเงี้ยพอเห็น
อืม
จุดบริการตรงนี้ก็สามารถแวะเข้าไปแล้วก็ให้รับบริการได้อีกครับผม
อ๋ออันนี้ผมเคยเห็นอาจจะมีการตั้งเต็นท์ระหว่างทางในบางที่ในเส้นทางหลักใหญ่ๆหลายทีจะมีเต็นท์คืออ่ะจอดพักก่อนได้นะถ้าเกิดว่าขับนานเหนื่อยล้าง่วงถูกไหมฮะแล้วก็จะมีน้องๆอาชีวศึกษาที่จะมาคอยบริการเช็คลมรถเอ่ยหรือว่าเปลี่ยนยางเอ่ยในระหว่างทางนี่ก็มีใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ ครับ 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 ใช่ครับอันนี้เราร่วมกับสำนักงานอาชีวศึกษาคือ
ครับ อืม
ทางเรามีกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน
อืม
เราก็ซื้ออะไหล่ซื้อน้ำมันเครื่องอะไรเท่าที่จำเป็นแล้วก็ให้เบี้ยเลี้ยงนักศึกษาสำหรับไปปฏิบัติการตรงนี้ครับผม
ครับก็เรียกว่าคือเนี่ยคือระหว่างทางแล้วแหละเพื่อต้นทางเนี่ยรถปลอดภัยคือรถ
ครับ ครับ
สภาพพร้อมเดินทางระหว่างทางมีปัญหาเราก็มีศูนย์ในการตรวจเช็คพอปลายทางจะได้ถึงจุดหมายปลายทางอย่างสวัสดิภาพเพราะเทศกาลแห่งความสุขก็อยากให้ทุกคนมีความสุขมากกว่า
ครับ
ถูกไหมฮะแต่ทีนี้ก็มีอ่านถึงเรื่องว่าบางทีเนี่ยการขับขี่ระหว่างทางโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุมันก็ต้องมีเหมือนกันเราพร้อมรถพร้อมแต่ต้องยอมรับว่าอุบัติเหตุเนี่ยเกิดขึ้นได้เสมอนะครับเพราะว่าคนคนหนึ่งที่ออกสู่บนท้องถนนแต่ละครั้งเนี่ยไม่ใช่แค่ตัวท่านเองขับขี่ปลอดภัยอย่างเดียวแล้วจะไม่มีอุบัติเหตุนะครับบางทีอุบัติเหตุอาจจะมาจากสิ่งที่ไม่คาดคิดเรื่องของการตัดสินใจต่างๆนั้นก็มีส่วนสำคัญเหมือนกันมีทิศทางเขาเรียกว่าเป็นทิศทางและมุมมองการลดอุบัติเหตุในอนาคตซึ่งเห็นว่าท่านผอ.ธิติพัฒน์เนี่ยเคยไปเสวนามาเรื่องนี้
อืมครับผม
ปัจจัยสำคัญสำคัญเลยในการเกิดอุบัติเหตุเวลาเขาคุยกันเนี่ยจากตัวเลขของข้อมูลที่เขาวิจัยมาเนี่ยมีอะไรบ้างฮะท่านผอ.ครับ
ครับก็ จากการศึกษาของทางนักวิจัยนะครับในบ้านเรานะครับก็พบว่าปัจจัยเนี่ยอยู่ที่ตัวคนขับเนี่ยเป็นสัดส่วนสูงมากนะครับตัวคนขับเองซึ่ง อาจจะเกิดจากตัวคนขับเองที่ มีการคาดการณ์ความเสี่ยงบนถนนเนี่ยไม่ได้ดีเพียงพอนะครับก็อาจจะพาตัวเองเนี่ยเข้าไปสู่เหตุการณ์ที่เป็นความเสี่ยงได้นะครับ
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยก็คงเป็นเรื่องที่จะต้องนำ มาพัฒนาปรับปรุง ในบ้านเราต่อไปครับผม
หมายความว่าคือการตัดสินใจณสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นณขณะนั้นถูกไหมฮะท่านบอกว่าบางทีเนี่ยการเลือกตัดสินใจอย่างหนึ่งแต่เราต้องยอมรับว่าบางทีอุบัติเหตุหรือว่าสิ่งที่ไม่คาดคิดเนี่ยมันมาเร็วคุณผู้ชมครับการตัดสินใจต่างๆเนี่ยบางที
ครับ ครับ
การคิดวิเคราะห์แยกแยะต่างๆเนี่ยมันช้าและมันต้องใช้ความรวดเร็วเป็นอย่างมากเอาง่ายๆเนี่ยเวลาขับรถทางไกลเร็วๆเนี่ยมีสุนัขตัดหน้าเนี่ยบางทีหลายคน
ครับ ครับ
เอ๊ะหักไหมซ้ายหักถ้าหักหักซ้ายหรือหักขวา หรือจะชนไปเลยดีบางทีเนี่ยการตัดสินใจแบบนี้ ภาพรวมต่างๆเนี่ยมันต้องใช้ความคิดแล้วก็ใช้
ใช่ถูกต้อง
สติรวมถึงใช้วิจารณญาณกันมากพอสมควร
ครับ
อันนี้เรามีแนวโน้มแนวทางไหมว่าทำยังไงที่จะมีการแนะให้กับคนใช้รถใช้ถนนได้บ้างท่านผอ.
ครับ ครับก็ทวนตามที่คุณวีรศักดิ์พูดถึงนะครับเมื่อกี้ก็คือ
ฮะ
ถ้าเผื่อหากเจอสุนัขเนี่ยตัดหน้ารถเนี่ยนะครับจริงๆคนขับเนี่ยควรจะต้องมีการประเมินได้ตั้งแต่ไกลละถ้าเราเห็นสุนัขเนี่ยอยู่ข้างๆอยู่ข้างถนนเนี่ยนะครับความจริงคือ จะต้องมี ฝึกความคิดฝึกความคุ้นชินนะครับว่าเรา ป้องกันอุบัติเหตุป้องกันความเสี่ยงที่คนขับเนี่ยจะต้องเจอนะครับ
ฮะ
เราสามารถประเมินจะต้องมีความสามารถในการประเมินเหตุการณ์บนถนนได้เห็นคนปั่นจักรยานอยู่ข้างทางเห็นสุนัข อาจจะกำลัง มี2ตัวอาจจะกำลังมีความเสี่ยงที่อาจจะมีวิ่งลงมานะครับเนี่ยฮะความจริงเรื่องหลักคิดเหล่านี้จะต้องมีการคิดวิเคราะห์ตลอดทางในการขับขี่นะครับแล้วถ้าเผื่อ
ครับ
เราสามารถที่จะ สามารถที่จะมองเห็นความเสี่ยงนั้นได้เนี่ยนะครับเราก็พร้อมที่จะ อาจจะสามารถชะลอหรือพร้อมที่จะ หักหลีกเหตุการณ์ที่เป็นความเสี่ยงนั้นได้นะครับซึ่งอันนี้ก็จะช่วยถ้าเผื่อหาก คนขับรถในบ้านเราเนี่ยมีความรู้ฝึกฝนความคิดเหล่านี้นะครับก็จะช่วยให้ ความเสี่ยงต่างๆลดลงได้ครับผม
ครับ สำคัญอย่างหนึ่งที่ท่านผอ.บอกเมื่อสักครู่ท่านรองสติน่าจะเป็นสิ่งสำคัญนะ ง่วงต้องไม่ขับนะ
ครับรู้ว่า
ถูกไหมฮะจะได้มีความพร้อมตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาในการที่เอ๊ะทำยังไงขับรถถึงจะปลอดภัยถึงจุดหมายปลายทางได้
ครับ
ใช่ไหมฮะเรามีอะไรที่เพิ่มเติมไหมฮะในช่วงเทศกาลนี้เพื่อ ลดอุบัติเหตุให้ได้มากที่สุดประชาชนเดินทางด้วยความปลอดภัยมากที่สุดฮะท่านรองอธิบดีครับ
ครับก็ เมื่อกี้เราพูดถึงในเรื่องของรถ ส่วนบุคคลแล้วนะในส่วนของรถสาธารณะเนี่ยเรา
ฮะ
ก็ ย้ำได้เลยว่าเรากำชับผู้ประกอบการขนส่งทุกรายให้เดินทางด้วยความระมัดระวังนะครับตรวจเช็ครถก่อนที่จะเอานำมาวิ่งรับผู้โดยสารตรวจเช็ค พนักงานขับรถก่อนที่จะขึ้นขับรถทุกคันนะครับนอกจากนี้ทางต้นทางจากผู้ประกอบการตรวจแล้วเมื่อรถโดยสารเข้าสถานีขนส่งทุกสถานีขนส่งเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่จะต้องตรวจความพร้อมของรถโดยสารและก็พนักงานขับรถอีกด้วย
อืม
ครับและนอกจากนี้อย่างในสถานีขนส่งเนี่ยมันช่วงนี้มันก็เป็นช่วงที่โควิด
ครับ
ใช่ไหมฮะเราก็กำชับให้ทางสถานีขนส่งทุกสถานีเนี่ยจะต้องปฏิบัติตามมาตรการของด้านสาธารณสุขโดยเคร่งครัด นะครับแล้วก็โดยเฉพาะผู้โดยสารที่จะต้องขึ้นไปกับรถโดยสารของเรานี่ต้องเราก็ บังคับให้ต้องสวมหน้ากากตลอดระยะเวลาการเดินทางทุกครั้งครับผม
ฮะก็เรียกว่าเพื่อความปลอดภัยช่วงนี้การเว้นระยะห่างหรือว่าการสวมใส่หน้ากากอนามัยยังคงเป็นสิ่งที่จำเป็นและก็สำคัญอย่างมากนะครับในการที่จะป้องกันและก็ดูแลตนเองโดยเฉพาะเราขึ้นในส่วนของรถสาธารณะท้ายสุดเวลาน้อยแต่แรกว่าจะคุยเรื่องของใบขับขี่แบบใหม่ด้วยนะอาจจะไม่ทันเดี๋ยวต้อง
ครับ อ๋อ
เชิญท่านรองอธิบดีมาคุยกันอีกทีหนึ่งเพราะว่าอย่างไรนะใครมีใบไหนอยู่ก็ใช้ต่อไปได้เอาง่ายๆสั้นๆถูกไหมฮะใบขับขี่แบบใหม่แต่ว่าท้ายสุดนี้อยากจะให้ท่านรองอธิบดีฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนที่จะเดินทางในช่วงของเทศกาลสงกรานต์นี้ครับ
อ๋อครับ ครับ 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 ครับก็อยากจะฝากพี่น้องประชาชนที่จะเดินทางในช่วงเทศกาลหรือในทุกครั้งที่การเดินทางนะครับอยากให้คิดว่าอุบัติเหตุทางถนนเนี่ยเป็นเรื่องที่ป้องกันได้ หากเราไม่ประมาทนะครับเพราะฉะนั้นดังนั้นกรมการขนส่งทางบกก็คงในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ก็ขอให้ผู้ที่จะเดินทางเนี่ยก็ได้เตรียมความพร้อมทั้งรถแล้วก็ทั้ง ผู้ที่จะขับรถให้พร้อมนะครับหลีกเลี่ยงการใช้โทรศัพท์มือถือในระหว่างการเดินทางเพราะอาจจะทำให้เกิด
ครับ นี่สำคัญเลย
ขาดสมาธิได้แล้วก็พยายามใช้อุปกรณ์ที่จะ ช่วยให้อุบัติเหตุมันลดความรุนแรงเช่นเข็มขัดนิรภัยหมวกกันน็อกหรือว่ากรณีที่จะมีเด็กนั่งไปด้วยก็อยากให้มีที่นั่งสำหรับเด็กนะครับอันนี้และสุดท้ายสำคัญที่สุดเลยก็คืออยากจะให้ทุกคนที่ใช้รถใช้ถนนเนี่ยได้รักษา
ครับ
ระเบียบวินัยในการขับรถไม่ขับรถด้วยความเร็วเกินตามที่กฎหมายกำหนดนะครับอันนี้แล้วก็มีมารยาทมีน้ำใจกันศึกษาเส้นทางก่อนที่จะเดินทางก็จะช่วยทำให้การเดินทางไปอย่างปลอดภัยแล้วก็สู่จุดมุ่งหมายปลายทางอย่าง
ครับ
สวัสดิภาพครับผม
ครับท่านผอ.ล่ะครับอยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนในการเดินทางช่วงสงกรานต์นี้บ้างครับ
ครับก็สำหรับทุกท่านนะครับที่ ในเทศกาลสงกรานต์นี้ก็จะได้เดินทางกลับเปียงภูมิลำเนานะครับก็ อยากให้ เคารพกฎจราจรนะครับอยากให้
ครับ
ดูแลรถดูแลตัวเองนะครับเดินทาง อย่าง ไม่ประมาทนะครับ ใช้ความเร็วอยู่ในความเร็วที่กฎหมายกำหนดนะครับแล้วก็ ไม่พยายามหลีกเลี่ยงการดื่มสุรานะครับแล้วก็ ขอให้พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ
ครับ
ครับผม
มีสติด้วยในการใช้รถใช้ถนนแต่เกิดว่ามีปัญหาอะไรเนี่ยมีสายด่วนไหมท่านรองอธิบดี
ครับ
ครับสำหรับผู้ที่เดินทางนะครับในช่วงตลอดเทศกาลสงกรานต์หรือตลอดไปหรือว่าได้รับความไม่สะดวกสบายในการเดินทางโดยรถสาธารณะครับสามารถแจ้งสายด่วนของเราได้เลยนะครับที่เบอร์1584นะครับครับผม
ครับ 1584ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขในช่วงของเทศกาลแห่งความสุขมีความปลอดภัยในการเดินทางครับวันนี้ขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านที่มาพูดคุยกันในบ่ายวันนี้นะครับท่านรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกครับท่านรองยงยุทธนาคแดงและท่านผู้อำนวยการสำนักสวัสดิภาพการขนส่งทางบกครับท่านผอ.ฐิติพันธ์ไทยจงรักครับขอบคุณทั้งสองท่านครับ
ครับ ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
หมดเวลาสำหรับเคลียร์คัดชัดเจนในบ่ายวันนี้แล้วนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับผมวีรศักดิ์ขอบเขตพร้อมแขกรับเชิญและทีมงานต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ